ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mushroom Spoil เรื่องราวของกลุ่มเพื่อนที่ไปเที่ยวพักผ่อนในรีสอร์ทห่างไกลแห่งหนึ่ง และกิจกรรมในค่ำคืนอันเงียบสงัดพวกเขาก็ผลัดกันเล่าเรื่องสยองขวัญในระหว่างรอบกองไฟ แต่แล้วสิ่งที่พวกเขาเล่ากันนั้นก็เกิดขึ้นจริงในค่ำคืนถัดมากับภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า Head Count ภาพยนตร์เริ่มต้นขึ้นด้วยชายคนหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่าอีวาน เขามาส่งเพื่อนๆเพื่อที่จะไปเที่ยวพักผ่อน จากจุดนี้นะครับเราจะเห็นว่าสีหน้าของเขาเนี่ยไม่ค่อยจะ happy สักเท่าไหร่นัก เนื่องจากว่าเขาเนี่ยไม่สามารถไปเที่ยวพักผ่อนกับเพื่อนได้ เพราะว่าเขาต้องไปเจอกับพี่ชายของเขาที่อยู่อีกเมือง และทั้งสองพี่น้องนี้ก็ไม่ได้เจอกัน 2-3 ปีแล้วนะครับ แน่นอนว่าอีวานเนี่ยไม่พอใจกับวันหยุดของเขาแน่นอน เนื่องจากพี่ชายของเขานั้นชอบที่จะอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ และพี่ชายของเขาแพตันไม่ค่อยจะใช้โทรศัพท์มือถือและไม่เคยใช้มันสื่อสารกับใครเลย ในการเดินทางพักผ่อนต่อมาสักครู่ทั้งคู่ก็ได้มุ่งหน้าไปถึงโขดหินที่หนึ่งอีวานก็รู้สึกตื่นเต้นขึ้นเล็กน้อยนะครับที่ได้พบกับคนอื่นๆนอกเหนือจากพี่ชายของเขา นอกจากนี้ยังมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งจากกลุ่มที่ทั้งคู่เพิ่งพบนั้น ดูเหมือนว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยจะชอบอีวาน ผู้หญิงผมบลอนด์คนหนึ่งก็เลยชวนอีวานและพี่ชายของเขามาร่วมสนุกสนานด้วยกัน แพตตันนั้นไม่สนใจที่จะเข้าร่วมกับพวกเธอนะครับ แต่ตรงกันข้ามกับอีวานเลยที่เขานั้นชอบเข้าสังคมกับผู้อื่น จากนั้นปรากฏว่าอีวานก็ชอบผู้หญิงคนหนึ่งในกลุ่มนี้ด้วยที่ชื่อว่าโซอี้ และพวกเขาก็เริ่มแนะนำตัวเองให้กันและกัน โดยมีผู้หญิงชุดดำที่ชื่อว่าโทริ ผู้หญิงในชุดสีชมพูที่ชื่อว่าเฮรี่ และผู้หญิงผมบลอนด์ที่ชื่อว่าคาเมล กับผู้หญิงที่ใส่แว่นที่ชื่อว่าเวเนซ่า และก็มีผู้ชายในกลุ่มนั้นด้วยนะครับที่ชื่อว่าแซมใส่หมวกแก๊ปสีดำ ส่วนคนที่ใส่เสื้อเชิ้ตสีดำชื่อว่าแม็ก และคนที่ใส่แว่นตาที่มีกำไลข้อมือเยอะๆที่ใส่แจ็คเก็ตสีน้ำเงินมีชื่อว่าไบรอัน ส่วนชายที่ใส่เสื้อผ้าหลากสีนั้นชื่อว่านิโคนะครับ หลังจากการสนทนาอันยาวนานของอีวานและโซอี้กลุ่มเพื่อนๆก็วางแผนที่จะกลับไปที่พักที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากที่นั่น ในระหว่างที่กลุ่มนั้นจะกลับโซอี้และคาเมลก็เชิญอีวานกับแพตันให้ใช้เวลากับพวกเขาในการพักผ่อนร่วมกันครั้งนี้ไหม จริงๆ แล้วอีวานเนี่ยต้องการที่จะเข้าร่วมกลุ่มด้วยนะครับ แต่เขาก็รู้สึกแย่กับพี่ชายของเขาที่ไม่ต้องการ และจากนั้นอีวานกับแพตันก็มุ่งหน้าไปยังทิศทางอื่น แต่อย่างไรก็ตามไม่นานหลังจากนั้นแพตันก็ตระหนักได้ว่าอีวานเนี่ยกำลังตกอยู่ในภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก อันเป็นผลมาจากสถานการณ์ดังกล่าว ชัดเจนว่าอีวานไม่ต้องการเสียโอกาสนี้ไป และเขาชอบกลุ่มนั้นมากกว่าพี่ชายของเขา อีวานก็กลับไปเข้าร่วมกับกลุ่มนั้น สักครู่ถัดมาพวกเขาก็ไปถึงที่พัก และทุกอย่างก็เป็นไปได้ด้วยดี ทุกคนสนุกสนานอย่างเต็มที่ ไม่มีอะไรผิดปกติเลยจนกระทั่งช่วงเวลาหนึ่ง ทุกคนก็มารอบกองไฟแล้วก็ผลัดกันอ่านเรื่องสยองขวัญจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของปัญหา เมื่ออีวานอ่านเรื่องที่มีชื่อว่าไฮส์จีซึ่งฟังดูเหมือนไม่ใช่เรื่องแต่งเลย หลังจากฟังเรื่องนี้เสร็จทุกคนก็หยุดรอบกองไฟ แล้วก็กลับเข้าไปในวิลล่าเพื่อที่จะจัดงานปาร์ตี้ต่อ ในขณะเดียวกันโซอี้และอีวานก็อยู่ด้วยกันตามลำพังนะครับในอ่างน้ำอุ่น และทีนี้นะครับโซอี้ก็เล่าว่าเพื่อนทั้ง 8 คนในกลุ่มเนี่ยเป็นคู่รักกันยกเว้นเธอที่ยังโสด ดังนั้นโซอี้จึงรู้สึกโชคดีไปกับการมาถึงของอีวานที่ดูตื่นเต้นที่จะร่วมเดินทางไปกับเธอ เมื่อเวลาผ่านไปสักพัก เราก็จะเห็นว่าอีวานเพิ่งตื่นจากการหลับ อีวานก็รู้สึกพึงพอใจอย่างมากกับงานปาร์ตี้เมื่อคืนนะครับ หลังจากที่เขาตื่นขึ้นแล้วเขาก็ไปทักทายกับผู้หญิงผมบลอนด์ที่กำลังนั่งเล่นอยู่ในห้องนั่งเล่น ไม่นานหลังจากนั้นอีวานก็ออกมาข้างนอกแล้วก็สวมรองเท้า เขาก็เห็นรอยเท้าที่ทอดยาวไปยังโกดังแห่งหนึ่ง อีวานก็เดินเข้าไปดูภายในโกดังนั้นนะครับ เขาก็เห็นภาพลึกลับซึ่งดูเหมือนว่ามีคน5คนกำลังจับมือกัน ไม่มีใครรู้นะครับว่าสิ่งนั้นหมายถึงอะไร จากนั้นเขาก็มาหาโซอี้จะใช้เวลาร่วมกันกับโซอี้ในตอนเช้า ส่วนคาเมลนั้นก็เพิ่งตื่นนะครับ เนื่องจากว่าเพื่อนๆของเธอเตรียมพร้อมที่จะออกไปข้างนอกแล้ว และเธอก็ขอให้ทุกคนเนี่ยรีบๆกันหน่อย โดยเฉพาะไบรอันที่กำลังยุ่งอยู่กับงานในครัว เธอก็บอกไบรอันว่ารีบๆหน่อย ทุกคนเนี่ยกำลังจะไปกันหมดแล้วนะ แต่หลังจากที่เธอเปิดประตูออกมาข้างนอก ปรากฏว่าเพื่อนๆและไบรอันเนี่ยก็รออยู่ที่รถแล้ว แน่นอนว่าเหตุการณ์ประหลาดนี้ทำให้เธอรู้สึกสับสนมาก เพราะว่าเธอเพิ่งพูดคุยกับไบรอันในห้องครัวแท้ๆ แต่แล้วจู่ๆไบรอันไปอยู่ในรถได้ยังไง และยิ่งไปกว่านั้นครับ อีวานยังบอกให้ทุกคนเนี่ยรอผู้หญิงผมบลอนด์ก่อน โดยก่อนหน้านี้เขาเห็นผู้หญิงคนนั้นอยู่ในห้องนั่งเล่น จากนั้นทุกคนก็บอกว่าที่นี่ไม่มีผู้หญิงผมบลอนด์อีกแล้วนอกจากคาเมลคนเดียว และหลังจากนั้นทุกคนก็เดินทางอันยาวนานด้วยรถยนต์ ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงเนินเขาที่เป็นหิน จากนั้นพวกเขาก็เริ่มแยกทางกันนะครับ โดยที่อีวานกับโซอี้เดินร่วมกันกับนิโคล พร้อมทั้งเฮรี่และแซมก็อยู่กลุ่มเดียวกันกับอีวานด้วย หลังจากที่กลุ่มนี้เดินขึ้นมาบนโขดหินได้แล้วนะครับ ฉากนี้เราก็จะเห็นว่าโทริเนี่ยเพิ่งปีนขึ้นตามหลังพวกเขามาทันที แต่โดยไม่คาดคิดจู่ๆโซอี้ก็กระโดดลงจากหน้าผาทำให้เพื่อนๆรู้สึกตื่นตระหนกไปอย่างมาก โชคดีนะครับที่โซอี้เนี่ยยังไม่ได้เป็นอะไรมาก แค่ได้รับบาดเจ็บที่ขา แต่สิ่งแปลกประหลาดก็ยังคงเกิดขึ้นต่อเนื่อง เราจะเห็นได้ว่าโทรี่เนี่ยยังไม่ได้ลงมากับพวกเขานะครับ แต่จู่ๆก็มาโผล่ข้างๆโซอี้เฉยเลย ส่วนทางด้านโซอี้นั้น เธอไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ จู่ๆเธอถึงโดดมาแบบนั้น เธอบอกว่าเธอจำเหตุการณ์นั้นไม่ได้ จนกระทั่งขาของเธอเนี่ยได้รับบาดเจ็บจากการกระแทกพื้น และหลังจากการไปผจญภัยในวันนั้น พวกเขาก็มารวมตัวกันที่เวล่าในค่ำคืนนั้น โดยที่ยังสงสัยเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่เรื่องราวยังไม่จบเพียงแค่นั้นนะครับ เพราะว่าในค่ำคืนนั้นเนี่ยยังมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นอีก ในขณะที่คาเมลเดินไปหยิบเครื่องดื่มในตู้เย็นที่อยู่ในห้องครัว เธอก็เห็นชัดเจนว่านิโคลเนี่ยนั่งอยู่ในห้องครัวนะครับ แต่พอเธอออกมาจากห้องครัวไปที่ห้องนั่งเล่น เธอก็แปลกใจนะครับที่เห็นนิโคลเนี่ยนั่งเล่นกับเพื่อนๆและกำลังพูดคุยกับเพื่อนๆของเธออย่างสนุกสนาน ถึงแม้ว่าพวกเขาจะเจอเรื่องราวแปลกๆมากมายที่เกิดขึ้นกับพวกเขาเมื่อเร็วๆนี้ แต่พวกเขาก็ยังมั่นใจว่าทั้งหมดนั้นเป็นเพราะผลของแอลกอฮอล์ อีวานรู้สึกกลัวจนถึงขั้นที่แม็กเนี่ยต้องไปล็อกประตูทุกบาน และพวกเขาก็รู้สึกประหลาดใจอีกครั้งนะครับกับการมาถึงของบุคคลที่พวกเขาไม่รู้จัก จู่ๆเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นนะครับ แต่เมื่อเปิดประตูออกมาปรากฏว่าบุคคลคนนั้นเนี่ยก็คือแพตันพี่ชายของอีวานนั่นเอง แพตันที่รอคอยน้องชายกลับมา แต่น้องชายเนี่ยไม่กลับมาหาสักที แพตันก็เลยออกมาตามหา ถึงกระนั้นพวกเขาก็เริ่มสงสัยในตัวแพตตันทันที เนื่องจากว่าแพตตันเนี่ยไม่เคยมาที่วิลล่าแห่งนี้ แล้วเขารู้ได้ไงว่าอีวานน้องชายของเขาอยู่ที่นี่ แต่แล้วข้อสงสัยของพวกเขาก็คลี่คลายนะครับ เนื่องจากว่าแพตตันเนี่ยติดตามตำแหน่งของอีวานโดยอาศัยเครื่องมือที่ทำงานร่วมกับ GPS แพตตันก็บอกให้น้องชายเขาเนี่ยกลับบ้านด้วยกันเถอะ แต่อีวานอยากจะอยู่ที่นั่นต่อ เพราะว่าเขาเนี่ยชอบโซอี้และอยากจะติดตามโซอี้ต่อ หลังจากที่เกลี้ยกล่อมน้องชายไม่ได้นะครับ เพตันก็เลยออกจากที่นั่นเพียงคนเดียว ไม่นานหลังจากที่พี่ชายของอีวานจากไปแล้ว พวกเขาก็รวมตัวกันเล่นเกมทายปัญหา เมื่อมาถึงตาของแซมเป็นคนทายปัญหานะครับ จู่ๆไฟฟ้าก็ดับลง และเราก็จะเห็นแซมแวบๆปรากฏตัวขึ้นจากห้องครัว ซึ่งมันก็น่าแปลกนะครับ เพราะว่าแซมเนี่ยนั่งอยู่กับพวกเขา แล้วคนที่โผล่มาจากห้องครัวนั้นคือใคร และเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในห้องนั่งเล่นเนี่ยก็ขนลุกไปพร้อมๆกัน เพราะว่าทุกคนเนี่ยเห็นเหมือนกันหมด มันไม่น่าจะใช่ผลจากฤทธิ์แอลกอฮอล์แล้ว ทุกคนก็ตระหนักได้ว่าแซมที่เคยนั่งเล่นกับพวกเขาก่อนหน้านี้อาจจะไม่ใช่แซมตัวจริง เพราะณปัจจุบันนี้แซมตัวจริงคือคนที่เพิ่งโผล่มาจากห้องครัวนะครับ และแซมคนที่นั่งอยู่กับพวกเขาก่อนหน้านี้หายไปไหนแล้วไม่รู้ เพื่อความปลอดภัย อีวาน แม็ก และก็แซมจึงเดินไปทั่วห้องเพื่อเปิดไฟขึ้นอีกครั้ง พอถึงเช้าวันถัดมานะครับ อีวานก็ตื่นขึ้นมาจากการหลับใหล โดยที่ทิ้งโซอี้ไว้ตามลำพังในห้อง เพราะว่าสองคนนี้นอนห้องเดียวกัน ครั้งนี้นะครับ อีวานจงใจเอาแล็ปท็อปของไบรอันเพื่อค้นหาข้อเท็จจริงอะไรบางอย่าง เขาค้นหาเกี่ยวกับเรื่องที่เขาเคยอ่านก่อนหน้านี้นะครับ ที่พวกเขาเนี่ยรอบกองไฟกัน พออีวานดูดีๆอีกทีนะครับ มันไม่ใช่เรื่องเล่าแต่มันเป็นคาถาที่เรียกสิ่งมีชีวิตที่ชื่อไฮจิมาได้ จากข้อความในเว็บไซต์นี้ เชื่อกันว่าไฮจิเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถเปลี่ยนร่างกายของเขาให้เป็นใครก็ได้ และพลังของมันจะแข็งแกร่งมากขึ้นเมื่อมีคนจำนวน 5 คนขึ้นไป และมันก็จะยิ่งมีพลังเพิ่มขึ้นอีกถ้ามีคนจำนวนมากขึ้นไปเรื่อยๆ หลังจากที่อ่านข้อความนี้แล้ว อีวานจะไปบอกเพื่อนๆว่าเขาเนี่ยไม่อยากจะอยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้ว แต่โซอี้นั้นไม่อยากให้อีวานไปนะครับ เธอบอกว่าอยู่กับเธอต่อได้ไหม และขาของเธอเนี่ยก็ดีขึ้นแล้ว ซึ่งคาเมลก็ชวนเธอไปร่วมทริปด้วยกันโดยรถของแม็ก เธอก็ถือโอกาสนี้ชวนอีวานไปพร้อมกัน ด้วยเหตุนี้นะครับอีวานจึงเตรียมพร้อมทันที และก็ไปเข้าร่วมทริปโดยขึ้นรถของคาเมลและนิโค เมื่อมาถึงที่หมายแล้วนะครับ ทุกคนก็ลงจากรถทันที แต่อย่างไรก็ตามอีวานไม่เห็นการปรากฏตัวของโซอี้เลย ที่เธอบอกว่าเธอจะมาพร้อมกับรถของแม็ก นอกจากนี้เขายังได้รับแจ้งว่าอาการของโซอี้เนี่ยแย่ลง โดยกำหนดให้ไบรอันและคนอื่นต้องอยู่ดูแลเธอที่วิลล่า อีวานก็รู้สึกประหลาดใจนะครับ ไม่สามารถหยุดคิดถึงเรื่องนี้ได้เลย เพราะโซอี้เป็นคนบอกเขาแท้ๆว่าอาการดีขึ้นแล้ว และพร้อมที่จะมาด้วยกัน สักครู่ถัดมาอีวานก็ตระหนักได้ว่า ตอนนี้มีคน 5 คนอยู่ที่วิลล่าที่พวกเขาพัก ส่งผลให้เขารู้สึกเป็นกังวลอย่างมาก และตัดสินใจกลับไปที่พักพร้อมกับคาเมล แต่เนื่องจากพวกเขามาไกลจากรีสอร์ทมาก พอไปถึงที่พักก็ตกตอนกลางคืนแล้ว แต่เมื่อทั้งคู่กลับมาถึงที่นั่นนะครับ มันก็ไม่ปกติเหมือนเช่นเคยแล้ว ซึ่งมันกลายเป็นความโกลาหลสิ่งของกระจัดกระจายเต็มไปหมด อีวานและคาเมลไม่พบใครอยู่ที่นั่นเลย และทั้งคู่ก็พบเพียงสัญญาณว่ามีการฆ่าตัวตายหรือมีการฆาตกรรมอยู่ที่นั่น แต่ไม่นานหลังจากนั้นนะครับ คาเมลก็เห็นโซอี้นั่งอยู่รอบกองไฟ และนี่อาจจะไม่ใช่โซอี้ตัวจริงนะครับ เนื่องจากเราเชื่อว่าเพื่อนทั้ง 5 คนของพวกเขาเนี่ยอาจจะถูกฆ่าไปแล้ว ในเวลาเดียวกันแม็กนิโคลและเวนิซ่าก็กลับมาถึงที่วิลล่า พวกเขาไม่รู้ว่าการมาถึงของพวกเขาเนี่ยจะเป็นหายนะครั้งใหม่ เนื่องจากมีจำนวนคนครบ 5 คนพอดี เนื่องจากมีคนจำนวน 5 คนเพิ่มเข้ามา หลังจากที่ 5 คนที่ตายไปก่อนหน้านั้น ก็จะทำให้ปีศาจตัวนั้นมีพลังเพิ่มขึ้นมาอีก และในขณะนั้นเอง ร่างปีศาจที่ปลอมตัวเป็นโซอี้ก็เริ่มนับถอยหลังด้วยมือของเธอ เธอชูนิ้วขึ้นมา 5 นิ้วนะครับ และการงอนิ้วลง 1 นิ้ว ก็จะทำให้มีคนพยายามฆ่าตัวตาย 1 คน แต่โชคดีนะครับ เนื่องจากว่าทุกคนเนี่ยรู้ถึงการฆ่าตัวตายนั้นก่อน ก็เลยทำให้ปีศาจตัวนั้นล้มเหลวในการฆ่า ทุกคนก็ช่วยเหลือกันและกัน และก็รีบวิ่งเข้าไปในวิลล่า และพวกเขาก็ตระหนักได้นะครับว่าปัจจุบันนี้เนี่ยพวกเขาตกอยู่ในอันตราย แต่พวกเขาก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากการปิดประตูกั้นไว้ไม่ให้ปีศาจตัวนั้นเดินเข้ามา และนอกจากนี้นะครับปีศาจตัวนั้นก็เปลี่ยนเป็นเสียงของโซอี้เพื่อที่จะขอร้องให้พวกเขาเนี่ยเปิดประตู ซึ่งแน่นอนว่าพวกเขาไม่เชื่ออีกต่อไป ทันใดนั้นไฟในห้องก็ดับลงอีกครั้งหนึ่ง ทันใดนั้นอีวานก็มองผ่านหน้าต่าง ดูเหมือนว่าปีศาจตัวนั้นต้องการให้พวกเขาเห็นถึงการงอนิ้วของมัน ซึ่งในเวลาเดียวกันหลังจากที่พวกเขาเห็นถึงการงอนิ้วของมันแล้ว ก็ทำให้คามิล วานิซ่า แม็ก และนิโคลจะฆ่าตัวตายทันทีนั้น ดังที่เราเห็นนะครับ ทุกคนก็เคลื่อนไหวผิดปกติ เหมือนจะฆ่าตัวตายในรูปแบบของตัวเอง แต่ที่แย่ไปกว่านั้นนะครับ ดูเหมือนว่าอีวานเนี่ยจะติดอยู่ในมิติแปลกๆ มันเป็นมิติประหลาดที่เขาพยายามวิ่งหนีแต่ก็กลับเข้ามายังที่เดิม สุดท้ายนะครับ เขาก็ยอมแพ้ในที่สุด ในขณะนั้นเขาก็เพียงภาวนาให้พี่ชายของเขาเพตันปรากฏตัวเพื่อมาช่วยเหลือเขา และเขาก็ใช้มือถือโทรหาพี่ชาย ถึงแม้เขาจะรู้ดีว่าความพยายามของเขาไร้ประโยชน์ เพราะว่าพี่ชายของเขาเนี่ยไม่ใช่คนเล่นมือถือบ่อยๆ อีวานไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะฝากข้อความเสียงถึงพี่ชายของเขา โดยหวังว่าเพตันจะได้ยิน และให้พี่ชายรู้ว่าเมื่อไหร่ที่พี่ชายได้ยินเสียงข้อความนั้น อีวานอาจจะไม่มีชีวิตอยู่ต่อไปแล้ว หลังจากนั้นไม่กี่วันต่อมานะครับ เพตันก็กำลังเดินทางมาที่รีสอร์ทแห่งนั้น เขากังวลเกี่ยวกับอีวาน เนื่องจากว่าน้องชายของเขาเนี่ยไม่กลับมาที่บ้านเลยผ่านไปหลายวันแล้ว และระยะเวลามันก็นานผิดปกติสำหรับคนออกทริปเที่ยว เมื่อเพตันมาถึงที่นั่น สภาพของรีสอร์ทนั้นมันก็ดูปกติ ในขณะเดียวกันเขาก็หยิบมือถือขึ้นมาและฟังเสียงข้อความจากน้องชายของเขา ปีศาจตัวนั้นก็ปรากฏตัวขึ้นนะครับ โดยปลอมตัวเป็นอีวาน และก่อนที่หนังจะจบนะครับ เพตันก็พาอีวานตัวปลอมมาพบกับเพื่อนทั้ง 4 คนของเขา และหนังก็ได้จบลงนะครับ และสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับ Mushroom Spoil ด้วยนะครับ